โอเคครับพี่บอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับบทบาทของสมาคมผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยในการประกวดหนังสือดีเด่นเพราะว่าเราร่วมกับหนังสือดีเด่นเนี่ยมาตลอดนะครับทีนี้เราอยากจะรู้ว่าบทบาทของเราเข้าไปทำอะไรบ้าง ในขั้นตอนหรือกระบวนการหรืออะไรของการประกวดนะครับอาจจะลองเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ
อันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแต่เราก็มีหน้าที่ส่งเสริมการอ่านในทุกวิถีทางนะครับ
ครับ
เพราะว่าสมาคมชื่อสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจของสมาคมเนี่ยครับก็คือการส่งเสริมให้มีการอ่านและมีการ ง่ายๆก็มีการซื้อขายหนังสือมากขึ้นและอ่านมากขึ้นแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าในหนังสือดีเด่นเนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง แต่ว่าเราก็ยัง support นะครับก็คือเรายังเอาไปจัดแสดงเป็นเทศกาล
อืม
นะครับ เพื่อโปรโมทหนังสือดีเด่นเหล่านั้นนะครับ แล้วยังเป็นที่สถานที่ที่รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพด้วยครับผม
ครับผมเมื่อกี้บอกว่าจะเอาไปจัดแสดงก็คือจากผลการประกวดวันนี้ในหนังสือดีเด่นทั้งหมดเนี่ยก็คือผู้ได้รับรางวัลจะเข้าพระราชทาน
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี
รางวัลครับ
ลองเล่าให้ฟังนิดว่าใน หนังสือดีเด่นในงานหนังสืองานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่จะถึงเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้าง
หนังสือดีเด่นก็หลักๆก็เลยก็คือเป็นวันแรกเลยนะครับ ก็คือเราจัดนิทรรศการเสร็จแน่นอนเราจัดนิทรรศการเสร็จตั้งแต่วันแรกนะครับ
ครับ
แล้วสมเด็จพระเทพท่านจะเสด็จมาเวลา 10 โมงเช้าเพื่อพระราชทานรางวัล หลังจากนั้นเนี่ยหนังสือเด่นทุกเล่มเนี่ยครับ ก็จะจัดแสดงอยู่ที่งานก็คือท่านสามารถเนี่ย ไปดูแล้วสามารถไปซื้อในงานได้เลยนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นการช่วยโปรโมทนะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้ว่ามีหนังสืออะไรที่รับรางวัลในคราวนี้ก็สามารถไปซื้อได้ทันทีนะครับ
ครับผมสำหรับ ที่เห็นผลการประกวดที่ได้รับทราบที่ได้เข้าประชุมขั้นสุดท้ายนะครับในภาพรวมของการประกวดในมุมมองของสมาคมเนี่ยจำนวนหนังสือเนี่ยมากน้อยขึ้นอะไรยังไงไหมครับลองเล่าให้ฟังนิดนึง
จำนวนหนังสือเนี่ยอันนี้ต้องขอเรียนว่าด้วยเพราะว่าผมว่าคณะกรรมการก็มีจำกัดคนนะครับแต่จำนวนหนังสือในตลาดนั้นมีเยอะมากนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็เราก็สามารถทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับ แต่ว่าผมยังเชื่อว่าเรายังมีถ้าสังเกตดูนะครับ ยังมีบาง category ที่ยังไม่ได้รางวัลนะครับ อาจจะไม่ใช่เพราะว่าไม่มีหนังสือที่ดีพอ แต่ว่าการที่คณะกรรมการที่มีจำนวนเท่านี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถอ่านหนังสือได้ทุกเล่ม
อืม
อันนี้ก็เป็น
อืม
ข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการขยายตัวนะครับจำนวนรางวัลที่ได้ แล้วจำนวนประเภท
อืม
นะครับ ก็จะมีการขยายตัวด้วยครับ
คือเท่าที่ผ่านมาก็จะมีประกาศเพิ่มเรื่อยๆอย่างสารคดีเด็กอะไรพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับสารคดีเนี่ยบางอย่างเป็นอย่างเช่นการ์ตูนก็มาทีหลัง
ครับผม
ถูกไหมฮะแล้วเขามองแล้วยังแบ่งจะเป็นจำนวนอายุด้วยนะครับ ซึ่งผมว่ามองเป็นเรื่องที่ประเสริฐเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่า เพราะว่านักอ่านเรามีหลากหลายจริงๆนะครับผม
ครับผมโอเคได้ครับขออนุญาตสอบถามถึงงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่กำลังจะมีนิดนึงเห็นมีจับฉลากไปแล้วมีธีมมีอะไรเมื่อกี้ลองเล่าขออีกที
ครับผม ธีมของงานนี้ก็คืองาน Book Olympic นะครับเราจะล้อไปกับโอลิมปิกนะครับโอลิมปิกเนี่ยก็จะจัดที่ปีนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
Book Olympic เนี่ยเราจะมี key visual โดยทีมงานขายหัวเราะนะครับ
อืม
แล้วมาจัด key visual ให้ซึ่งตอนนี้ออกไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับจะค่อยๆปล่อยโปสเตอร์ไปทีละโปสเตอร์นะครับก็เป็นการแข่งขันนะครับพอมีการว่าจะมีการแข่งขันแล้วเนี่ยเราก็มีการแข่งขันในวงการหนังสือด้วยอย่างเช่นมีการแข่งขันตรวจ proof นะครับมีการแข่งขันนักอ่านนักขายอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะให้เข้ากับธีมแล้วก็แจกรางวัลทำให้ผู้ที่มาเดินงานนะครับมีส่วนร่วมนะครับ
อืม อืม
สามารถพาลูกหลานมาได้แล้วก็ทางครอบครัวมาสามารถร่วมสนุกได้นะครับในงานครับผม
กายภาพของงานปีนี้จำนวนบูธที่ร่วมอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นลดลงหรืออะไรยังไงครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ
มากขึ้นครับมากขึ้น คือตอนนี้นะครับ800กับ900บูธ
ก็คือเต็มพอ
เต็มฮอครับคืออันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบว่ามีบูธบาง มีสมาชิกบางท่านเนี่ยแสดงความจำนงที่จะขยายบูธแล้วไม่สามารถให้ได้ด้วย
อืม
ตอนนี้มีบูธที่เราไม่สามารถให้ได้ที่เกินที่เราจะรับได้ประมาณ80บูธแล้วนะครับ
อืมแต่เขาก็ต้องไปฝากหนังสือขายกับบูธอื่น
ถือว่าเยอะมาก ก็บางคนสมมุติว่าบางคนเนี่ยอยากจะได้3บูธก็อาจจะได้2บูธ
อ่า
นะครับเพราะว่ามีเจ้าใหม่ๆที่มาออกบูธมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมแล้วมีนอกจากการแข่งขันแล้วงานหนังสือปีนี้มีอะไรพิเศษอีกไหมครับมีเวลาเปิดปิดมีอะไรยังไง
ครับผม เอาเวลาเปิดปิดเนี่ยหลังจากที่เรามี การเปิดถึงเที่ยงคืนคราวที่แล้วแต่คราวนี้เราจะกลับมาเปิดปกตินะครับเพราะว่าจากเราดู
อืม
feedback ของคนแล้วหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเราเปิดสมมติคราวที่แล้วจะเกิดปัญหาที่ว่า บางบูธก็จะปิดก่อนเวลาบ้างอะไรอย่างนี้แต่คราวนี้เราต้องการจะแก้ปัญหาเพื่อเราเปิดปิดเข้า3 ทุ่มเหมือนเดิม
อืม
นะครับจะทำให้ทุกคนสามารถมางานได้อย่างสบายใจขึ้นครับผม
ก็คือเป็น 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเหมือนเดิมใช่ไหมครับก็
ถึง 3ทุ่มครับผม
10 โมงก็ 9 โมงกว่าๆก็ไปเข้าคิวรอกันข้างหน้าใช่ไหมเชิญชวนนิดนึงให้คนที่ชมคลิปเนี่ยไปเชิญซื้อหนังสือในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครับผม
ใช่ครับใช่ครับผม ครับผมทางสมาคมก็เชิญชวนทุกท่านนะครับที่รักการอ่านนะครับและมีลูกหลานหรือเพื่อนฝูงหรือคนรักนะครับอยากจะมีกิจกรรมทำนะครับสามารถมาเดินงานหนังสือได้นะครับเรามี ซุ้มเกมนะครับเรามีการกิจกรรมในการประกวดเพื่อจะได้รับรางวัลมากมายและยังมีหนังสือใหม่ๆสำนักพิมพ์ที่เตรียมมาออกในงานนี้นะครับหลายร้อยปกหลักพันปกนะครับซึ่งท่านจะเจอหนังสือใหม่ๆอย่างน้อย 2-3 เล่มแน่นอน
อืม
ที่ท่านชอบนะครับเดินได้10 12 วันเต็มๆนะครับผม
การเดินทางสะดวกรถใต้ดินนะ
เดินทางสะดวกนะครับมาที่ศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยรถใต้ดินมาถึงเลยนะครับเชื่อมต่อศูนย์เศรษฐกิจเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านมานะครับเพราะว่าทุกคนนั้นตั้งใจมากๆที่จะทำหนังสือที่มีคุณภาพออกมาให้ผู้บริโภคทุกท่านนะครับผม
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ